ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะเป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมิถุนนะคะหรือในชาวราศีเมถุนนะคะดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 กันยายน ปีพ.ศ. 2567 ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะใครกดแชร์ขอให้รวยและถูกหวยนะคะดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนนะ ฟังอาจารย์ให้ดีนะ จะมีทั้ง ตีก้นแล้วก็ลูบหลัง แล้วก็ดันไว้ข้างหน้าทุกอย่างนะคะแม่ก็คือแม่ อาจารย์จะดูแบบเอาใจใครอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะสไตล์การดูเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ ตลอดมาระยะเวลามาเป็นแบบนี้แล้วก็พูดตรงไปตรงมานะคะตรงไปตรงมาเลยถ้าฟังได้มีประโยชน์กับคุณมากแล้วอาจารย์ดูดวงจะมีทางออกให้ด้วย ทางออก ไล่ดูในคลิปให้หมดนะคะไล่ดูในคลิปให้หมดแล้วก็เอาไว้เตือนตนนะตื่นรู้แต่ก็ไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งหมดจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนคุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรอย่างหนึ่งแล้วกำลังคิดอ่านทำธุรกิจอะไรอย่างหนึ่งหรือวางแผนอะไรอย่างหนึ่งนะพิมพ์มากำลังคิดเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรแต่เวลาที่คุณลองทำทดลองก่อนใช้คำว่าทดลองหรือกำลังแข่งขันอะไรบางอย่างกำลังสอบเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งสอบเข้าสอบได้สอบ หรือเข้าไปขอ หนทางขอตำแหน่งขอเงินเพิ่มขออะไรก็แล้วแต่นะคะขออยู่ต่ออะไรประมาณเนี้ยอาจารย์ให้ระมัดระวังคือคุณจะเข้าไปแล้วก็ผิดหวังคือแพ้ก่อนพูดแรงไปไหมแพ้ก่อนจริงๆและเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมแผน2ในการรองรับเพราะในดวงชะตาของมิถุน ถ้าคุณกำลังแม้กระทั่งเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค้าขายคุณอย่าใส่เต็มแม็ก ลงทุนเต็มหน้าตักเลยดันเข้าไปจบนะคะแต่ถ้าคุณลองนำของเก่าอะไรขึ้นมาทำก่อนขายของตรงนี้หรือว่าของเก่าที่คุณโปรเจกต์นี้ทำไม่ผ่านทิ้งหรือกลับมานั่งทำมันยังอยู่นะคะหรือในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะพยายามเขียน action plan วางแผน business ค่อนข้างเยอะๆนะคะวางแผนเยอะๆตอนนี้ จากแต่ก่อนคุณจะใช้วิธีในการ จำแล้วก็ทำนี่คือความเคยชินแต่สมองของเราเนี่ยมันมีจำกัดและถ้ามันมีในเรื่องของดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีความเครียดมาด้วยเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า กระทบเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นให้คุณจดเยอะๆกันลืมแล้วอะไรทำแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กอาจารย์จะบอกว่าในเรื่องของการสอบแข่งขันหรือในเรื่องการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสผิดพลาดแล้วก็แพ้ได้แต่ทีนี้ ถ้าคุณ เลือกหลายๆทางก็มีโอกาสชนะเลือกหลายๆทางนั่นหมายถึงถ้าสอบก็สอบหลายๆอย่างหลายๆที่การไปสมัครงานก็ไปสมัครหลายๆอย่างหลายๆที่มันจะมีโอกาสที่คนเขาเห็นคุณค่าและคุณก็จะได้แต่ถ้าคุณเล่นเป้าเดียวไม่ได้ นะคะเล่นเป้าเดียวไม่ผ่านแน่นอนดวงชะตาของในชาวมิถุนดวงของคุณน่ะจะเป็นลักษณะที่เบื่อจมกับเรื่องค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะและภาระก็เยอะแต่คุณก็ต้องทำงานเยอะขึ้นนี่คือกฎกระบวนการของดวงในชาวราศีมิถุนแต่ผลที่ตอบรับล่ะเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะเจอการเปลี่ยนแปลงและในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณจะรู้สึกเด็ดขาดขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเข้มข้นขึ้น ดวงของคุณมาถึงจุดหนึ่งที่ จะต้องเปลี่ยน ระบบการทำงานเปลี่ยนคนเปลี่ยนจากที่ ไม่อยากจะยุ่งกับใครอยากทำงานคนเดียว คุณต้องดีลกับคน ไม่เคยเป็นลูกจ้าง บางอย่างคุณรับจ็อบเป็นลูกจ้าง ไม่เคยที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะต้องไปคุยมากขึ้น ไม่เคยที่จะต้องออกมาโชว์ตัวหน้ากล้องไม่ชอบถ่ายรูป ไม่ชอบแต่งตัวแต่คุณกลับต้อง มาพิสูจน์ตนเองดูแลตัวเองให้เยอะขึ้นเพื่อในการเจอผู้เจอคนแล้วคุณจะ สำเร็จ ดวงในชาวราศีมิถุนคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากแล้วก็ประกอบอาชีพมาหลายอย่างมีความสามารถหลายอย่างมากแม้กระทั่งว่าคุณทำอาชีพเดียวมาตลอดแต่คุณมีความสามารถอย่างอื่นมาก นะให้คุณนำความสามารถของคุณขึ้นมาชอบทำอาหาร ก็ทำอะไรเสริมค้าขายนะคะชอบทำขนมก็ทำชอบเย็บปักถักร้อยก็ทำนะคะหรือถนัดในเรื่องของการขายของชอบขายของมากนะคะชอบขายของมากก็จะ ในเรื่องของการรับของไปขายดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนโดดเด่นมากๆในเรื่องการโชว์ตัว เพราะฉะนั้นการโชว์ตัวจะมีประโยชน์ก็คือ ทำไมคุณจะต้องดูดีด้วยเพราะฉะนั้นเก่งอย่างเดียวไม่พอ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะแล้วดวงคุณจะสูงขึ้น เพราะเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกกันเป็นการเสริมบารมีราศีให้กับตัวเรา เสริมบารมีราศีอย่างที่อาจารย์พูดเกริ่นตอนช่วงหน้าไปเนี่ย คุณสุทธิกรถามอาจารย์กุหลาบคืออะไรอาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้ทำแป้งเกสรกุหลาบ ให้ในชาวราศีมิถุนนะใช้เนี่ยแป้งเกสรกุหลาบใช้ เครื่องหอม ใช้น้ำหอมกลิ่นดอกไม้รวม นะคะมีผู้หญิงหลายๆคนนะคะต้องบอกว่าในสังคมชั้นสูงเลยเขานำเครื่องหอมของอาจารย์ไปใช้หนึ่งคือเขาสบายใจละมันไม่มีสารเคมีสองเป็นของภูมิปัญญาจารีตในรั้วในวังถือว่าบารมีเราจะสูงขึ้นตรงนี้สำคัญ ไม่ใช่อาจารย์โปรโมทเรื่องขายของอย่างเดียวจริงๆอ่ะช่องเขาให้ขายของด้วยแต่อาจารย์เป็นคนที่ศรัทธาแล้วเคารพ ในครูบาอาจารย์หรือวิชาของอาจารย์ถ้าทุกคนซื้ออาจารย์ก็ไม่มีให้ทุกคน <laughs> เพราะว่าของพวกนี้ไม่ใช่ว่าเราทำเราปรุงแล้วมันขายได้เลยมันถูกหมักบ่มเป็นปีในการรอคอยนะคะแต่ต้องบอกว่านี่เริ่มเข้าปีที่2แล้ว พร้อมที่จะมีให้กับทุกๆคนได้นะคะบางคนนี่ต้องบอกเลยว่าแม้ทั้งตัวอาจารย์ไม่ค่อยอยากใช้กลัวหมดจริงขนาดเราเป็นคนทำนะยังกลัวเลยแต่จริงๆอย่ากลัวใช้เข้าไปค่ะใช้เข้าไปบางครั้งอาจารย์ไปเยี่ยมบ้านลูกศิษย์ นะเขาเรียงไว้เป็นอ c เซสซอรี่เลยโอ้โหมีทุกรุ่น <laughs> อาจารย์บอกโอ้โหเขาบอกเขาชอบขวดอาจารย์ก็จะเฟ้นหานะคะอย่างขวดสไตล์นี้หาก็ไม่มีแล้วนะเพราะว่าจะเป็นลักษณะเป็นสไตล์วินเทจหน่อยโบราณอันนี้ก็แนวของสะสมเนาะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมที่ลงลึกให้ในชาวราศีมิถุนนี่คือจะเป็นการสร้างให้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งและเครื่องหอมจะไปเสริมบารมีให้กับคุณถ้าจะหยิบอะไรมาเสริมบารมีให้กับตัวเราสิ่งนั้นต้องเหมาะสมกับตัวเราด้วยอาจารย์กำลังจะบอกว่า หลายๆคนนำไปใช้นะคะมีคนบอกว่ามีคนบอกอาจารย์ว่าอาจารย์วันนั้นหนูนัดคุยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะระดับทูตเลย แล้วเขาก็ได้กลิ่นเอ๊ะกลิ่นอะไรหอมเบาๆนี่ไง เพราะในบางคนหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะ คนมีอายุ บางคนไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมทั่วไปมันฉุนมันแรงมันหายใจไม่ออกหรืออะไรประมาณนี้เขาก็จะมีการต่อต้านแต่อันนี้คือกลิ่นธรรมชาตินี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้รับข้อมูลแล้วมาเผยแพร่ให้ฟังเพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนหาอะไรดีๆให้กับตัวของท่านและตัวของท่านเองอาจารย์จะเตือนเลยทริคในครั้งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคุณต้องระมัดระวังในเรื่องการโกรธของตัวเองหรือในการที่เครียดหรือจิตตกซึมเศร้าหรือในการที่ดันในเรื่องของงาน อย่างเต็มที่ คุณให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ อยู่ดีๆเวียนหัวความดันขึ้นนอนโรงพยาบาลหรือปวดหลังมากหลังยอกเนี่ย หลังยอกเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันแตกมันฉีกอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือป่วยอ่ะบางคนป่วยหาสาเหตุไม่เจอปวดหัวอยู่นั่นแหละปวดอยู่นั่นแหละแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มึนงงอยู่อย่างนั้นวัดความดันก็ปกตินะคะนี่ก็เป็นโรคภัยที่ หรือไม่ในบางคนเนี่ยต้องบอกเลยว่า อยู่ๆก็รู้สึกแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาแพ้ไอ้นู่นไอ้นี่นี่ไงร่างกายภูมิตกแต่ถ้าโบราณเขาเรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนโดยสรุปแล้วทำงานให้เยอะข้อมูลให้แน่นแล้วถ้าเกิดคิดในการแข่งขันให้มี ชั้นเชิงหลายๆที่ ทำอะไรอย่างเดียวกันนี่แหละแต่หลายๆหลายๆอย่างหลายๆคนหลายๆช่องทางจึงจะสำเร็จถ้าคุณทำงานหน้าเดียวไม่รอดถ้าคุณสอบ เลือกเอาแผนเดียว ระวังแพ้แต่ถ้าคุณจะเอาชนะทุกๆด้านแต่คุณเล่นเกมที่แบบมันพลาวมากพร้อมที่จะลุยชนทำอะไรเสร็จทุกสถานการณ์ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็โยงกลับมาที่เดิมระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็ธาตุลมตรงนี้ธาตุลมมันทำให้เราทำไมซึมเศร้ามีปัญหาจิตตกอะไรต่างๆทีนี้อ่อนเพลียอ่อนล้ามันก็ไปบั่นทอนจิตใจของเราได้และในชาวราศีมิถุน สัปดาห์นี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องทิศทางของเรื่องน้ำนะน้ำท่วมหรือในเรื่องของสุขภาพระบบน้ำในร่างกายแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตกระทันหันแต่คุณฟังคลิปนี้คุณต้องพร้อมรับมือถ้า ฟังคลิปนี้อยู่ไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งหมดจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องขยันอะไรที่จะได้มาแบบฟุกๆง่ายๆนั้นค่อนข้างยากสำหรับในชาวราศีมิถุนนะคะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันและคุณจะสำเร็จนั่นเองนะคะ ลุยข้างหน้า ลุยเป้าหน้าอย่างเดิมแบบเดิมไม่ได้แล้วปรับแผนนะคะ